สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอล แฟนๆบ่าวสองลูก รายการวอลเลย์บอลซีเล็คประชาชนกหญิง ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้น สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ณ สนามวีสมหมาย จังหวัดศรีสะเกษ มาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วครับ โปรแกรมแข่งขันรอบรองชนะเลิศ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ เริ่ม สิบเอ็ด นาฬิกา รอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด คู่แรก มหาลัยกรุงเทพพบมหาลัยเกษตรศาสตร์ สิบสาม นาฬิกา แฮนด์อินแฮนด์ ราชมงคลธัญบุรีพบสารวัตรมาเลเซีย อันนี้คือรอบจัดอันดับที่ ห้าถึงแปด ส่วนภาคบ่ายรอบรองชนะเลิศคู่แรก สิบห้า นาฬิกา มหาลัยรังสิตพบสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค และเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา พี เอ ศรีสะเกษเจ้าภาพ พบมขอนแก่น ขอนแก่นสตาร์วีซี นี่คือรอบรองชนะเลิศคู่ที่สอง ทีมที่ชนะรอบรองชนะเลิศจะเข้าไปชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ติดตามเชียร์ ติดตามชม รายการวอลเลย์บอลซีเล็คประชาชนกหญิงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย แล้วพบกันตามเวลานะครับ อย่าลืมภาคบ่าย รอบรองชนะเลิศสองคู่ ทีมใดจะเป็นแชมป์ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ได้ทราบแน่นอน แล้วพบกันครับ